ถ้าพูดถึงนางเลิ้งเนี่ยแบบจริงๆแล้วเกิดมารู้สึกว่าได้อยู่ในยุคของการมีความสุขอะแบบคุ้มกับชีวิตมากในยุคที่เราแบบว่ามีความรู้สึกว่าเรา เป็นวัยรุ่นที่แบบมีความทรงจำที่ดีกับนางเลิ้งอะไรเวลาเวลาเราคุยถึงนางเลิ้งเรามีความรู้สึกว่าเรามีความสุขกับเรื่องการกินนะการใช้ชีวิต แล้วก็ความทรงจำของอาหารอะไรอย่างเงี้ยความทรงจำของประเพณีซึ่งแบบอยู่นางเลิ้งอะมีทุกอย่างเลย
คราวนี้พอมันเริ่มความเป็นนางเลิ้งมันก็จะมีชาวมอญมาชาวมอญเนี่ยส่วนหนึ่งก็เข้ามาสมัยตั้งแต่กรุงกรุงศรี สมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีใช่ไหมเอามอญหนีพม่ามาไงเข้ามา เสร็จแล้วก็ ก็ให้ไปตั้งอยู่สามโคกใช่ไหมแบ่งไปอยู่สามโคกมั่ง แบ่งไปอยู่ปากเกร็ดแบ่งไปอยู่แถบนั้นไงให้ให้เขาครองเมืองแถบนั้นนะแล้วก็ทำนาทำไร่ปกครองกันเนี่ย มอญบางส่วนก็เข้ามาในนี้ไงมาทำมาหากินนะเขาก็จะมาทางเป็นประชากรเข้ามาทางรังสิตแล้วก็บางส่วนเนี่ย ก็จะมาทางแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเข้ามาทาง เทเวศได้ปากน้ำเทเวศได้เขาจะมาทางเนี้ย เสร็จแล้วเขาจะขนตุ่ม ขนโอ่งขนอะไรมาอย่างเงี้ย มาจากปากเกร็ดเพราะมันเป็นเครื่องปั้นดินเผา เสร็จแล้วเขาพอเขามาตั้งขายเขามาตั้งพงเพลิงอะไรเนาะตั้งอยู่นะที่ตรงไหนมันรกร้างเขาก็ถางหญ้าก็อยู่นั่นน่ะ ริมคลองไล่มาตั้งแต่มหานาคเลยไล่มาถึงสะพานเทวกรรมนี่เลย นั่นน่ะ มันจะเป็นชุมชนมอญไงแล้วมอญมันก็มันก็กินมาถึงนางเลิ้ง
สมัยก่อนก็จะเป็นค้าขายเป็นเรื่องอาหารเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะแล้วก่อนไม่ได้เป็นตลาดขนาดอย่างนี้นะจะเป็นตลาดขายอาหารสดไม่ได้เป็นอาหารกินอย่างนี้อย่างเดียว ถนนมันจะแบ่งเส้นเลยฝั่งอันนู้นเป็นศิลปินฝั่งอันนี้เป็นแม่ค้ามีค้าขายกับเล่นการพนันสมัยก่อนเนี่ยมีบวยเกียที่แบบถ้าพูดถึงคนนางเลิ้งต้องรู้จักบวยเกียหน้าโรงหนังอร่อยมากเป็นคนไหหลำอร่อย ขนมเทียนนางเลิ้งก็อร่อย เดินเข้ามาในตลาดก็จะเป็นขนมยายหงร้านข้าวผัดแดงสองร้านเนี่ยเป็นร้านมังกรเวลาคนจะไปดูหนังเนี่ยมาซื้ออาหารร้านเนี่ยแล้วเขาแอบไปกินในโรงหนังมีบะหมี่โยนอะไรอย่างเงี้ย ขนมถ้วยของไอ้นกเนี่ยก็คือจะเป็นรุ่นลูกทำแต่รสชาติอร่อยหวานมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำสดรุ่นแม่เขาเพิ่งเสียไปร้านนี้เขาจะทำขนมใส่ไส้แล้วขนมถ้วยเนาะ แล้วแต่คุณมาได้ทันเห็นขณะที่เปิดฝาขึ้นมาแล้วควันขึ้นนะโหแบบว่าแล้วกินนะขณะร้อนๆนะ นอกจากขนมแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหลายเจ้ามากเลย อีกอันนึงจิ๊บกี่ร้อยกว่าปีอันเนี้ยอันนี้ก็แบบโหเด็ดสุดจิ๊บกี่คือเป็ดย่างหมูแดงย่างร้านนี้คือร้อยกว่าปีแล้วรสชาติคุณภาพคงที่และอร่อยมาก เราก็เลยมีความรู้สึกว่านางเลิ้งมีความหลากหลายของเรื่องอาหารนะของเรื่องวังต่างๆที่ล้อมนางเลิ้งมันบ่งบอกถึงความเป็นอาหารที่อร่อย แม่ค้าในนางเลิ้งค่อนข้างจะมี character ในของตัวเองนะเป็นตั้งใจทำอาหารให้อร่อยจริงๆคนก็จะมาจ่ายกับข้าวไปเลยก็ขายดีเศรษฐกิจดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ของกินก็มีมากมายอยู่ในนางเลิ้งก็คือไม่เคยหลับก็คือกินตอนไหนมีได้หมดเลย ฉะนั้นความหลากหลายของนางเลิ้ง เหมือนมันโดนหล่อหลอมแบบเราไม่รู้นะสมัยก่อนก็ยังมีโรงบ่อนเบี้ยนะโรงยาฝิ่นนะมาสมัยนานรัชกาลที่หกก็คือจะมีสนามม้านางเลิ้งนะมีสนามมวยลุมพินีโอ้โหครบเครื่องเลยอะฉะนั้นนางเลิ้งมันเป็นแหล่ง entertainment ที่ครบเครื่องนะถ้าเกิดเป็นยุคแถวหลานหลวงก็จะมีแบบ ร้านตัดผมบาร์ญี่ปุ่นและคนนางเลิ้งในยุคนึงก็คือเป็นคนที่ส่งหนังสือพิมพ์ของบางกอกโพสต์อะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นความหลากหลายของนางเลิ้งมันมีความทรงจำที่เวลาพูดถึงมันแล้วรู้สึกว่ามันมีความสุขอะเออมันมีความสุข